สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Micicon DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเบรกเกอร์ตัวเล็กที่คุณผู้ชมถามกันเข้ามานะครับ ว่ามันเป็นเบรกเกอร์อะไรต่างกันอย่างไรแล้วก็ใช้แบบไหน เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยครับ เบรกเกอร์ชนิดแรกนี้นะครับเรียกว่า Safety Breaker คุณสมบัติของเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับก็คือ ป้องกันกระแสไฟฟ้าเกินนะครับแล้วก็กระแสไฟฟ้าลัดวงจร มาตรฐานที่รองรับนะครับก็มี ไอ อี ซี หกศูนย์แปดเก้าแปด ตัว Safety Breaker ตัวนี้นะครับนิยมเอาไปใช้งานกับพวกเครื่องปรับอากาศ ปั๊มน้ำหรืออาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ วิธีการต่อใช้งานนะครับ เราจะต่อสายไฟเข้าด้านบน โดยสายที่ต่อนะครับจะต้องต่อตามช่องที่ระบุไว้ ตรงนี้นะครับมีคนถามว่าถ้าสลับสายเป็นอะไรไหม คำตอบก็คือไม่เป็นไรครับ ส่วนด้านล่างนะครับเราก็จะต่อสายไฟนะครับไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราจะใช้งานได้เลย มาดูตัวต่อไปกันเลยครับ เบรกเกอร์ชนิดที่สองนี้นะครับเรียกว่า Earth Leakage Circuit Breaker หรือที่เรียกกันนะครับว่า ELCB ซึ่งเบรกเกอร์ชนิดนี้นะครับก็คือเบรกเกอร์ประเภท อาร์ ซี ดี อย่างหนึ่งนะครับ โดยตัวที่มีขายในท้องตลาดนะครับ อาจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกนะครับเป็นแบบ RCCB นะครับและแบบที่สองก็เป็นแบบ rcbo ELCB สองตัวนี้นะครับหน้าตาจะเหมือนกัน อาจจะทำให้สับสนนะครับเวลาซื้อก็อาจจะซื้อผิดได้ แต่จริงๆนะครับมันจะมีจุดสังเกตอยู่ไม่กี่จุดครับที่ทำให้เราแยกความแตกต่างของมันได้ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูรายละเอียดของแต่ละตัวกันก่อนนะครับ เริ่มจากตัวที่เป็น RCCB ก่อนนะครับ คุณสมบัติของ ELCB ตัวนี้นะครับก็คือป้องกันไฟดูดไฟรั่วครับแต่จะไม่ป้องกันไฟเกินและไฟลัดวงจร มาตรฐานที่รองรับนะครับจะมี ไอ อี ซี หกหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด หนึ่ง และมก สองสี่สองห้า สองห้าห้าสอง ส่วนตัวที่เป็น rcbo นะครับ จะมีคุณสมบัติคือป้องกันไฟดูดไฟรั่ว แล้วก็ป้องกันไฟเกินนะครับ แล้วก็ไฟลัดวงจร มาตรฐานที่รองรับนะครับก็มี ไอ อี ซี หกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่ง และก็มอกนะครับ เก้าศูนย์เก้า สองห้าสี่แปด จุดสังเกตนะครับที่แยกความแตกต่างระหว่างตัวที่เป็น rccb กับตัว rcbo นะครับ จุดแรกที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือมาตรฐานมอกครับ มอกตัวที่เป็น rccb นะครับจะระบุมอกสองสี่สองห้า สองห้าห้าสอง ส่วน rcbo นะครับจะระบุมอกเก้าศูนย์เก้า สองห้าสี่แปด จุดสังเกตตัวที่สองนะครับในกรณีที่เราหามอกไม่เจอ ก็ให้เรามาดูมาตรฐาน ไอ อี ซี แทนครับ ไอ อี ซี ของ rccb นะครับ จะเป็น หกหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด หนึ่ง ส่วนตัวที่เป็น rcbo นะครับจะเป็น หกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่ง จุดสังเกตจุดที่สามนะครับ จุดนี้จะมีเฉพาะตัวที่เป็น rcbo นะครับ ซึ่งก็คือค่า ไอ ซี ยู หรือพิกัดการทนกระแสการลัดวงจรสูงสุดนะครับ จะระบุเป็นตัวเลขนะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม หรืออาจจะเขียนนะครับว่าเป็นหน่วย เค เอ นะครับ อย่างในตัวอย่างจะเขียนว่า สองจุดศูนย์ เค เอ ตัว ELCB นี้นะครับ นิยมเอาไปใช้กับตู้น้ำดื่มนะครับ อ่างอาบน้ำวนครับ เครื่องทำน้ำอุ่น หรือเครื่องซักผ้านะครับ เป็นต้น การต่อใช้งาน rccb นะครับ กรณีที่บ้านเรามีตู้คอน sumer อยู่แล้วนะครับ สามารถนำไปต่ออาก่อนเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยแต่ในกรณีที่ไม่มีตู้ Consumer Unit นะครับ ก็ให้เราต่อคู่กันกับ Safety Breaker นะครับ ดังภาพตัวอย่างนี้ได้เลย ปุ่มสีเหลืองใต้คันโยกนะครับ คือปุ่ม test นะครับ เอาไว้ทดสอบตัวกันดูด ส่วนการต่อใช้งานตัวที่เป็น rcbo นะครับ สามารถต่อแบบ Safety Breaker ครับ หรือตามภาพนี้ได้เลยครับ ถึงตรงนี้นะครับ หลายคนก็น่าจะแยกความแตกต่างกันออกแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ในคลิปหน้าจะพบกับอะไรก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ช่อง Micicon DIY กันนะครับ ร้านไฟฟ้าใกล้บ้านคุณที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ ก็คือร้าน เอ็น บี เอส Electric Home ร้าน เอ็น บี เอส Electric Home นะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ประเภท สายไฟ ปลั๊กไฟ และสวิตช์ ท่อร้อยสาย พี วี ซี ข้อต่อต่างๆนะครับ โคมไฟแล้วก็หลอดไฟไดชีด้า ตู้คอน sumer unit เบรกเกอร์ ไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าราคาถูกอื่นๆนะครับ อีกมากมาย ร้าน เอ็น บี เอส Electric Home นะครับ ตั้งอยู่บนถนนเอกชัยบางบอน ใกล้บิ๊กซีบางบอนนะครับ อยู่ระหว่างซอยเอกชัย ห้าสิบ และ ห้าสิบสอง ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นซอยเอกชัย หกสิบสาม เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เบอร์โทรร้านนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจต้องการซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ สามารถแจ้งกับทางร้านว่านะครับ แนะนำมาจาก Micicon DIY คุณผู้ชมจะได้รับส่วนลดบิลแรกนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นพวกสายไฟแบรนด์พานาและชไนเดอร์ครับ ไฟฟ้าราคาถูก ไม่ต้องรอคิวนาน ต้องที่ร้าน เอ็น บี เอส Electric Home